ฮัลโหลฮัลโหล test test หนึ่งสองสามสี่ <coughs> โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bobby dot com เหมือนเดิมนะครับผม เสียงผมก็จะแหบๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่งตื่นมาเลยนะครับ <laughs> ก็รู้สึกว่ามีจิตวิญญาณอยากทำคลิปนะครับผมก็รีบมาทำเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะหมดอารมณ์นะฮะ <laughs> โอเค อารมณ์ยิ่งขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะช่วงนี้ โอเคครับ ตอนนี้มาอยู่ในเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ครับผมก็ซึ่งก็มีการอัปเดตล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่ แปด เมษายนนะครับผม <laughs> นานแล้วนะฮะ เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวมันน่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ เกี่ยวกับการอัปเดตน่าจะเป็นพวกเอ่อพวกบั๊กอะไรต่างๆนะครับผมนะอืมหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับผม แต่ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นในแมตช์ออนไลน์นะครับ เดี๋ยวผมขอจัดตัวก่อนนะ นี่ทำไมอาริซอนเยอะกว่าแอนเดอร์สันนะอืมโอเค เดี๋ยวขอจัดทีมลงแล้วกันนะครับ อืมน่าจะมีการอัปเดตพวกนักเตะนะ แต่ก่อนเชโก้ไม่ได้เสื้อแบบนี้นะ อืม นะครับ โอเค เดี๋ยว มาเน่ เอ้ย กดผิดเนี่ยโอเค เอาชุดนี้ลงเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมน่าจะก่อนที่จะหายไปน่าจะจัดทีมดีไว้แล้วนะ <laughs> เพราะว่านักเตะก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับผม ไม่รู้ว่าจะเอาใครลงนะฮะ อ่า โอเคครับผม ก่อนที่จะไปรับชมแมตช์การแข่งขันมันๆนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็เอ่อคลิปที่แล้วนะครับผมที่ผมขอไว้ ห้าสิบ ไลค์นะครับผมนะคลิปแรกที่กลับมานะครับ ก็ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งวันนะครับ มา สามสิบ กว่าไลค์ โอ้โห ผมขอบคุณมากๆนะครับผมนะ แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วนะครับ ที่ทุกคนนะครับ เออยังรอยังให้ความร่วมมือนะครับผมในยังเข้ามารับชมคลิปผมนะครับ ที่ผมห่างหายกันไปนานนะครับผมนะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม เดี๋ยวผมจะกดสุ่มทีมเลยแล้วกันนะครับ <laughs> ดู ห้า แมตช์หลังสุดของผมนะครับ ชนะแค่แมตช์เดียวนะฮะ มาดูการกลับมาของผมนะฮะ ว่าจะโหดหรือเปล่า เออ คนมาดูครับ เออ เจอทีมพอได้อยู่นะ เก้าสิบ ประมาณ ห้าหก ตัวนะครับผม ฝั่งตรงข้าม โอ้โห แต่เขาน่าจะโหดนะ ดูดิ ห้า แมตช์หลังสุดเขาชนะรวดเลยนะครับผม มาฮะ เออ ขอให้อยากกระตุกพอนะฮะ โอ้โห น่าจะกระตุกว่ะถูก ครับเขามาเรียนระบบ สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง นะครับผม เอาเลยครับ เริ่มเกมการแข่งขันนะครับผม สำหรับแมนซิตี้ บุกจากซ้ายไปขวาหน้าจอ จุดนี้ ไปครับ ค่อยต่อบอล ซิลบา อือหือ เจาะไม่เข้า เกมรับเขาเหนียวมาก เอาแล้วหลุดมาจังหวะนี้ แทง โอ้โห ขึ้นโก้ยก่อน โอ้โห เตะออกหลังไปเลยครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมขอเริ่มเพิ่มแสงแป๊บนึงนะครับ ทุกคน ร้านเสื้อว่ะทุกคน สักครู่นะครับ เอาละครับ มา จุดนี้ยังไง โอ้โห เนี่ยผมกำลังทำเสื้อฟุตบอลนะครับ ว่าจะลงใช้กับการแข่งขันใน โอ้โห คุยเรื่องเสื้ออยู่ ว่าจะลงแข่งขันในลีกหน้านะครับผม นะ อืม มีใครสนใจอยากลงลีกกับผมหรือเปล่านะ เอาจังหวะนี้ อืม พลาดไปครับ เสียสตินะครับ ต้องดึงสติกลับมาก่อนนะฮะ เอาละ ยังไง จังหวะนี้ช่อง โอ้โห นี่มา เขาหลังเขาแน่นมาก อ้าว นี่มา ยิงเลยแล้วกัน โอ้โห ลูกนี้ก็ออกหลังไปครับแม่ เนมา เฮ้ย เนมาหน้าเปลี่ยนนะ เออว่ะทุกคน มีการอัปเดตเพิ่ม ทรงผมเนมาว่ะ แต่ก่อนมันจะหัวแบบคล้ายๆทรงนักเรียนนะ คล้ายๆทรงทหารนะ แต่ทีนี้เขาทำหัวฟูมาว่ะ เฮ้ยทุกคน ยังเฟี้ยวอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับ แล้วจังหวะนี้ยิง โอ้โห ติดเซฟมาก เอาละครับ เห็นการเปลี่ยนแปลงอยู่นะ สำหรับตัวนักเตะ น่าจะ อัปเดตเกี่ยวกับตัวนักเตะมันลงมาบ้างนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห แกเรเบล เข้ามาตรงกลาง ฟาดออกไป ไปครับ สเตอร์ลิงครับ ความเร็วครับ มีไหม มีไหมความเร็ว โอ้โห กินขาดบอกเลย ยิงลูกนี้ โอ้โห ออกหลังไป ถามจริง โอ้โห เจอคนอินเดียด้วยนะเนี่ย หลุดไปแล้วทำไม่ได้ฮะ เอานี่มา โอ้โห เออ แบร์นาโด ความเร็วยังไง ยิงเลยแล้วกัน โอ้โห ออกหลังไปอีกแล้ว โอ้โห ความคมอยู่ที่ไหน อ่า นะครับมีการทดเวลาสองนาทีเท่านั้นในครึ่งเวลาแรก เดี๋ยวจบนี่ผมก็ต้องไปคุยกับร้านเสื้อหน่อยนะฮะ เขามีอะไรทักมาครับผม เอาละจังหวะนี้ล้ำหน้า <laughs> โอ้ยหมดเวลาการแข่งขันครับ กำลังจะได้สวนเลยฝ่ายตรงข้ามบอก โอเคครับผมมา ไม่มีอะไรน่าจะเปลี่ยนนะ เติมพลังเลยครับแมตช์นี้สำคัญ ไปครับ ยังไงครับเออปิเก้ ไปมาเดโดเอ้ยเบล แกเรตเบล แกเรตเบลยกจังหวะนี้ยังได้อยู่เบลโอ้โหโดนแซะ ขึ้นโกมาครับเขานิ่งพอสมควรนะแต่จังหวะนี้ไม่ถึง เอาละโอ้โหไม่ถึงเนย์มาร์เหมือนกันนะ จังหวะนี้ คายวอลเกอร์ต้องคืนหลังมาก่อน โอเคเราต้องนิ่งๆนะ เราโดนนำไปหนึ่งลูก จังหวะนี้ใช้ความเร็วของทางด้านสเตอร์ลิง ไม่ทันนะครับโอ้โหเขาเตะออกหลังไป เอาเลยครับมีการขอเวลานอกหรือเปล่าครับตรงนี้ น่าจะมีการขยับ นะครับผมสำหรับฝ่ายตรงข้าม อ่า โอเคครองบอลเราก็เหนือกว่านะสำหรับครึ่งหลังแต่ยังโดนนำอยู่หนึ่งลูกนะฮะ โอเคมาดูกันนะครับว่าเขาจะขยับยังไงนะครับ ส่วนคะแนนเอ้ยส่วนคะแนน เอ็กซ์ พี ของเขาน่าจะแปด แปดแสนนะครับผม น่าจะเล่นบ่อยพอสมควรอยู่ แล้วเปิดมาจังหวะนี้เนย์มาร์โอ้โหไม่ถึงอ่ะ ตรงนี้ โรดี้ แล้วแกเรตเบลปั่นลูกนี้โอ้โหต้องปัดออกไปครับสำหรับผู้รักษาประตู ยังได้เป็นลูกเตะมุมครับ แล้วเปิดมาจังหวะนี้โรดี้โอ้โหไม่ถึงอีกแล้ว เอาเลยครับยังเก็บบอลได้อยู่บอลอยู่ที่ปิเก้แล้วลองเปิดเข้ามาเนมาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โห เอาจนได้ครับเนี่ย ลูกนี้ ลูกครอสจากทางด้านปิเก้ครับเปิดเข้ามาแล้วชาร์จลูกนี้โอ้โหจะจ่อหน้าประตูครับไม่พลาดแล้วครับจังหวะนี้ เอาเลยครับหนึ่งหนึ่งครับ การกลับมา เอาแล้วจังหวะนี้แทงมาจังหวะนี้ต้องสไลด์แล้วไม่ถึงด้วยยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ ขึ้นนำอีกครั้งของทางด้าน ผู้เล่นจากอินเดียเลยครับโอ้โหเพิ่งเขี่ยบอล เดี๋ยวนะ โอ้โห ของจริงว่ะทุกคน หาเลยครับไม่เป็นไร เราจะตามอีกครั้งนะครับผมโอ้โห อ้าวจังหวะนี้ แล้วแทงมาจังหวะนี้เบล มีถึงไปครับ ช้าเกินไป ลูกากู <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลูกากูมาเล่นหลัง อ๋อ น่าจะลงมาช่วยเกมรับแบบ แล้วจังหวะนี้หลุดมาอีกแล้วกองหลังเอ้ยทำอะไรอยู่ โอ้ซาร่า โอ้โหแล้วยิงลูกนี้ยิงเรียบร้อยโอ้ โก นี่โกไม่เซฟเลยว่ะ เฮ้ยยิงง่ายเกินดูดิครับ โหลูกนี้โดนสไลด์แต่ไม่ฟาวนะ แล้วยิงลูกนี้โอ้โหเฉียบขาดมากฮะ โอ้โหยอมเลยครับ เฉียบขาดมากลูกนี้ โกพุ่งไปสุดมือแล้วนะครับ
And the crowd are well behind their team now they've got that goal.
โอ้ย
We're back underway.
สามหนึ่งครับจังหวะ นี้
It's with the striker now.
โอ้ยังดีๆอยู่เลย วันนี้นักเตะน่าจะหมดโอ้โห
And he plays the ball back.
เอาเอา เอายิงเรื่องนี้โอ้โหเอาเลยครับผม สองสามครับยัง ยังมีลุ้นครับห้านาทีสุดท้ายสำหรับ ทดเวลาบาดเจ็บนะครับ เนี่ยเขาพลาดแล้วเก็บรับแล้วก็ ทำไปฮะ ถ้า ทันหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหน่าจะไม่ทันแล้วนะครับผมโอ้โหแล้ว ไม่ทันแล้วต้องสไลด์แล้วยังได้อยู่แล้วยิงลูกนี้ยังโอ้โหยังติดเซฟ เอาวะ เจเบล เปิดมาจังหวะนี้ ได้หม่งด้วยแล้วจังหวะนี้เคลียร์ออกไปทันหรือเปล่า ทันหรือเปล่าได้สวนหรือเปล่า โอ้โห จังหวะนี้ น่าจะหมดเวลาการแข่งขันเนี่ยผมโอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับแมตช์นี้ ก็ แพ้ไปนะครับผมสองประตูต่อสามนะครับ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเขาคมกว่านะครับ ยิ่งเป็นทางด้านแฮร์รี่เคนนะครับโหสองลูกหลังนี่ถือว่ายิงสุดคมเลยนะครับ เราก็ ไม่คมนะเรามีโอกาสเยอะมากๆนะครับแต่เราก็ยิงไม่คมเองนะครับผมนะ ต้องเดี๋ยวต้องใช้เวลาปั้นนักเตะใหม่เลยละกันนะ <laughs> ทุกคน โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับท่านผู้ชม โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเพราะว่าต้องไปคุยกับ ท่านคนทำเสื้อนะครับผมนะ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย